สวัสดีค่ะ ครูโซล่านะคะ โยคะเมจิกไมล์นะคะ อี พี นี้ค่ะ ครูโซล่าจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ คลิปนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าครูนะคะสอนโยคะแล้วก็อยู่กับสมาธิมาตลอดนะคะ แล้วครูก็พบว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันส่งผลกับ รูปแบบในการใช้ชีวิต แล้วก็ มีผลกับ ผลลัพธ์ของหน้าตาชีวิตมากมายมหาศาลมากๆค่ะ การนั่งสมาธินะคะ มันจริงๆมันมีหลายแนวหลายแบบมากนะคะ กับการฝึกสมาธิ มันไม่ใช่มีแค่แบบเดียวนะคะ เวลาที่ เราพูดถึงการนั่งสมาธิทุกคนก็จะนึกถึงการที่นั่งขัดสมาธิแล้วก็ มือซ้อนกัน แล้วก็นั่งหลับตา นั่งนิ่งๆ ใช่ไหมคะ ให้แบบปราศจากความคิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสมาธิมีหลายแนวมากๆค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยมาพูดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ แต่ในคลิปนี้อยากจะมาเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังว่าสมาธิสำคัญกับชีวิตของเรายังไงนะคะ ลองสังเกตดูว่าตอนนี้มีผู้คนมากมายที่เริ่มกลับมาใส่ใจมาสนใจกับการนั่งสมาธินะคะ มันจริงๆอะเรื่องของสมาธิอะโซล่าจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะต้องเป็นเรื่องของศาสนา นะคะ มันเป็น สิ่งที่ ทุกคนควรควรฝึกปฏิบัตินะนะ มันเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตในโลกนี้ มากๆเลยค่ะ จากการที่โซล่าเป็นครูสอนโยคะมานานนะคะ ก็เกือบสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับการนั่งสมาธิมาตลอด แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมายในช่วงแรกๆนะคะ แต่ว่าก็ได้นั่งทุกแทบจะทุกวันเลยดีกว่า แล้วก็ ทุกครั้งที่มีการสอนการเริ่มฝึกโยคะนะคะ ก็จะพาสมาชิกนะคะ เอ่อ เริ่มด้วยการนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ปรับ ลมปราณนะคะ ก็คือ ก็คือเป็นการหายใจที่เขาเรียกว่าปราณยามะนะคะ พอหลังจากที่เวลามันผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆ ก็สังเกตว่าตัวเองนิ่งขึ้นได้เรื่อยๆจริงๆนะคะ เราก็เลยเริ่มมาศึกษาเริ่มมาฝึก การนั่งสมาธินะคะ อย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายที่อยู่ภายในนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าโลก โลกภายในนั่นเองนะคะ มันเป็นอะไรที่ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ว่าไหมว่า มันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ว่าสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่จริงๆของบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ต้อง ฝึกปฏิบัติแล้วก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองค่ะ ทีนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะว่าทำไมการฝึกสมาธิถึงสำคัญมาก แล้วมีผลกับการใช้ชีวิตนะคะ บนโลกนี้ยังไงนะคะ คือทุกวันนี้ค่ะโซล่าเห็นว่าแม้แต่ตัวโซล่าเองก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยอยาก มีความสุขนะคะ อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ก็ หาทางนะคะที่จะไปพบความสุขนั้นนะคะ ด้วยการที่ ไปเรียนหาข้อมูลเข้าสัมมนาลงคอร์สอบรมอะไรต่างๆ เพื่อที่จะหาความสุขความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะทำมันได้สำเร็จ นะคะ เราอาจจะฝึกตัวเองอาจจะรู้วิธี แต่เราก็แค่รู้อะทุกคน เราแค่เรียนรู้อะค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะกลายเป็นความรู้นั้นได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม ส่วนหนึ่งนะ โซล่ามองเห็นเลยว่าขาดการฝึกปฏิบัตินะคะ เวลาที่ เราเข้าคอร์สสัมมนาอบรมในการที่จะยกระดับจิตหรือพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆเนี่ยเรารู้วิธีแล้วเราก็รู้สึกเข้าใจแล้วก็อิน กับในสิ่งที่เราเรียนรู้ มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะทุกคน มันเป็นแค่ช่วงแบบโมเมนต์นั้นที่เราอยู่ในคอร์สนะคะ หลังจากนั้นไม่กี่วันน่ะ เราก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมอีก หลายๆคนเคยไปเรียน เรื่องเกี่ยวกับ mindset นะคะ การตั้งเป้าหมายในชีวิต อ่ะ ไปเรียนก็คิดว่าโอเค เรามีเป้าหมายแล้ว เรามีเป้าหมายใหญ่แล้ว ทีนี้เราสามารถที่จะซอยเป้าหมายย่อยๆในแต่ละวัน แล้วก็วาง โรดแมปต่างๆ เพื่อที่จะเดินตามแผนแล้วประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายอ่ะ มาสังเกตชีวิตว่า มันกลับมาลูปเดิมอะทุกคน แล้วมันก็ไปไม่ถึง แล้วเป้าหมายนั้นอะมันก็ค่อยๆจางไปจางไป เราก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม นะคะ ห้าปี สิบปี คนส่วนใหญ่ก็ยังมีชีวิตเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ ยังทำงานที่เดิม รูทีนในชีวิต ก็เป็นเหมือนเดิม อย่างเช้ามาอย่างเงี้ย หลังจากที่ทุกคนตื่นนอนแล้วอะ สังเกตง่ายๆเลยว่าเราแทบจะไม่ได้ใช้สติเลยนะคะ ถึงเราจะ ตื่นแล้ว ฉันคิดว่าฉันมีสติแล้วอะ แต่เราแทบจะไม่ได้ใช้สติ ในการดำเนินชีวิตเลย อย่างเช่นทุกคนลองคิดภาพตามนะเวลาที่เราลุกจากที่นอนหรือลุกจากเตียงมา เราลุกกันท่าเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเนี่ยขนาดให้นึกนะเรายังบางครั้งบางคนเรายังนึกไม่ออกเลยว่าเออเราลุกจากที่นอนท่าไหนวะ เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีสติ ในตอนนั้นนะคะ เราทำทุกอย่างตาม ระบบประสาทอัตโนมัติคือมันเป็นออโต้ไพลอตไปแล้วทุกคน เราลุกจากเตียงลุกจากที่นอนจากนั้นเราก็ อาจจะไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำขับถ่ายนะคะอาบน้ำเสร็จอาอาจจะกาแฟสักแก้วหนึ่งบางคนก็ กินข้าวก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะจนกระทั่งเราออกไปทำงานน่ะเราก็เดินทางใน ทางเดิมนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนเดิมไปที่ทำงานเดิมนั่งโต๊ะทำงานเดิมทุกอย่างวนลูปเดิมเจอเพื่อนฝูงคนเดิมนะคะเพื่อนที่ทำงานคนเดิมพูดคุยเรื่องเดิม ทุกคนสังเกตไหมว่า ทุกอย่าง มันเป็นระบบออโต้ แล้วที่สำคัญนะมันอยู่ในห้วงอารมณ์ของความรู้สึกเดิมๆหลายคนนะคะตื่นมาด้วยความที่คิดเลยว่าด้วยความรู้สึกที่ไม่อยากไปทำงานอะเหมือนแบบ วันนี้วันจันทร์อีกแล้วเหรอตื่นมาพร้อมกับคำนี้เลยอะ แล้วก็ทำทุกอย่างตามอารมณ์ความรู้สึกเดิมไปที่ทำงานก็ งานยุ่งเหมือนเดิม เจอเพื่อนที่ทำงานก็พูดคุยกันด้วยเรื่องเดิมๆไม่เกี่ยวกับละครก็ เกี่ยวกับชีวิตในอดีตนะคะก็คือตั้งแต่ถอยหลังกลับไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปแล้วนะคะหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครทะเลาะกับใคร ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับสามีหรือมีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็นเรื่องของอดีตทั้งหมดก็เอามาพูดคุยกันมาสนทนากัน มันก็กลายเป็นอารมณ์ความรู้สึกเดิมทุกอย่างมันมันเดิมๆหมดนะคะทุกคนนะทีเนี้ยการที่เราไม่มีสติ กับชีวิต ที่มันดำเนินไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะทุกคนจนมัน มันกลืนกินตัวตนเราไปหมดแล้วอะมันกลายเป็นตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ทุกคนเข้าใจคำนี้ไหม คือเราเดินตาม ระบบประสาทอัตโนมัติหรือเดินตาม ใช้ชีวิตไปตามโปรแกรมเดิมที่ถูกวางเอาไว้ ที่จิตเราไปจำไว้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นแบบเดิมลูปเดิมอะทุกคนแน่นอน ผลลัพธ์ของชีวิตมันก็ออกมาเป็นแบบเดิมอยู่แล้ว มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตราบใดที่คุณยังคิดแบบเดิมรู้สึกแบบเดิม การกระทำของคุณยังเป็นแบบเดิม พอเข้าใจใช่ไหมคะ อ่า นี่คือ เหตุผลหรือความสำคัญของการที่โซล่าอยากชวนทุกคนน่ะ มาฝึกสมาธิ นะคะ เพราะว่าการฝึกสมาธิน่ะ มันช่วยให้เรา มีกำลังของสติมากขึ้นที่จะนำมาใช้ กับ ทุกขณะในชีวิตประจำวัน ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหม ดังนั้นถ้าเรา สามารถใช้สติในการดำเนินชีวิตได้ เราจะเลือก ที่จะทำนะคะ หรือเสกสร้างสิ่งต่างๆที่เขาเรียกกันนะนะ ก็คือ เราเลือกทำทุกขณะ ด้วยอำนาจของเราเองค่ะ ไม่ใช่ทำตามโปรแกรมที่มันบังคับเราอยู่ เราจะมีอำนาจอยู่ในมือของเราเอง เราจะไม่ใช่ เหมือนผีชีวะ เราจะไม่ใช่หุ่นเชิดนะทุกคนที่เรารอให้จิตมันอยู่เหนือเราแล้วก็ควบคุมชีวิตของเรา นะคะ ถ้าเรามีสติเราก็จะเลือกทำแล้วก็เลือกที่จะสร้างเหตุการณ์ต่างๆได้ เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แล้วหลังจากนั้นแหละ ชีวิตเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะคะ จนเป็นชีวิต ที่เราปรารถนาเป็นชีวิตที่เราเลือกเอง แล้วก็สร้างชีวิต ด้วยตัวเราเอง